แน่นอน นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบซาบันโจบของสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามสุดล้ำปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมปืนใหญ่ขนาดยักษ์ตามคำขอทั้งหมดของคุณรวมฮุก สามสิบ วินาทีและสไตล์ gearhub ฮุก สามสิบ วินาที ลองจินตนาการถึงอาวุธทำลายล้างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เครื่องจักรยักษ์บนสนามรบที่ทำให้ปืนใหญ่ธรรมดาเล็กจนแทบไม่สำคัญเรากำลังพูดถึงเครื่องจักรสงครามปี สองพันยี่สิบห้า ที่เปลี่ยนคอนเซปต์ความรุนแรงไปตลอดกาลด้วยปืนใหญ่ยักษ์ เกราะหนาและดีไซน์ที่สร้างความเคารพและหวาดกลัวอยู่ทุกก้าว ติดตามกับเราที่ Gear Hub แล้วคุณจะได้รู้ทุกซอกทุกมุมของสัตว์ร้ายโลหะนี้ ทั้งพลังทำลายความล้ำสมัยและราคาที่น่าตกใจ สวัสดีครับเพื่อนๆของ Gear Hub วันนี้เราจะพาไปสำรวจหนึ่งในการสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ในโลกของเครื่องจักรสงครามนั่นคือเครื่องจักรยักษ์ที่ติดปืนใหญ่ขนาดมหึมาอยู่ด้านหน้า ใหญ่จนปืนใหญ่ปกติรอบๆดูเล็กและอ่อนแอเหมือนไม่มีค่า เริ่มจากจุดเด่นของเครื่องนี้คือปืนใหญ่หลัก มันไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยักษ์จริงๆ ท่อโลหะหนาแข็งแรงหลายเมตรพร้อมเกราะเสริมและไฟสีแดงสว่างที่ด้านหน้าเป็นเหมือนสัญญาณเตือนความตายต่อศัตรูทุกคน พื้นผิวปืนมีรอยขีดข่วนรอยเชื่อมและร่องรอยสงครามที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อโชว์ แต่สร้างมาเพื่อการรบจริง ตัวเครื่องเคลื่อนที่ด้วยล้อสายพานแบบรถถังขนาดมหึมาสามารถเคลื่อนผ่านภูมิประเทศยากลำบากและทนต่อการโจมตีโดยตรง เกราะโลหะหนาเสริมด้วยแผ่นเหล็กและน็อตใหญ่ทุกชิ้น ช่วยให้เครื่องรอดจากการยิงระเบิดและความเสียหายจากมิสไซล์ได้ทุกสภาพสนามรบ ถ้าอยากเห็นขนาดแท้จริงลองวางปืนใหญ่ธรรมดาไว้รอบเครื่องนี้ ปืนธรรมดาจะดูเล็กจนแทบไม่มีค่า การเปรียบเทียบนี้ชัดเจนมาก ปืนใหญ่ยักษ์ครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว และสามารถเปลี่ยนสนามรบได้ด้วยตัวเอง บรรยากาศรอบตัวเครื่องนี้เต็มไปด้วยควันไฟและความพังพินาศฝุ่นและเศษซากลอยในอากาศแสงเงาช่วยเน้นพื้นผิวโลหะของเครื่องและไฟสีแดงส้ม ทำให้ความยิ่งใหญ่ของมันชัดเจนยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบสื่อถึงพลังอำนาจและความน่าเกรงขาม ในด้านเทคนิคดีไซน์เป็นสไตล์ทหารยุคอนาคตรายละเอียดสูงและสมจริงสีหลักคือโลหะเข้มพร้อมไฟสีแดงและส้มที่จุดเด่นเช่นหน้าเครื่องและปืนใหญ่เพื่อสร้างความรู้สึกพลังงานเข้มข้นพร้อมปล่อยทำลาย ถึงแม้เครื่องจะใหญ่แต่ยังเคลื่อนที่ได้ดีด้วยล้อสายพานขนาดยักษ์ ระบบกันสะเทือนรองรับน้ำหนักปืนและเกราะได้เต็มที่ ทำให้ยิงแม้เคลื่อนที่ก็แม่นยำ พลังทำลายของปืนใหญ่สามารถทำลายบังเกอร์ แนวป้องกันหรือยานพาหนะศัตรูได้อย่างง่ายดาย คลื่นแรงจากการยิงยกฝุ่นเศษซากและสร้างภาพความรุนแรงที่น่าทึ่ง ราคาของเครื่องจักรขนาดนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า สูงมากประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญอาจอยู่หลายสิบล้านดอลลาร์เพราะรวมค่า อาร์ และ ดี การผลิตระบบเล็งอัตโนมัติและเทคโนโลยีเกราะล่าสุดไม่ใช่ทุกกองทัพสามารถซื้อได้เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในสนามรบ การขนส่งและบำรุงรักษาก็สำคัญมาก เครื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องการโครงสร้างพื้นฐานรองรับ ทั้งยานพาหนะสนับสนุนหน่วยซ่อมบำรุงและการจัดหาอาวุธและพลังงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เหมือนกองทัพขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้ เมื่อเทียบกับอาวุธอื่นๆ ปืนใหญ่ทั่วไปและรถถังสามารถซื้อและใช้งานง่าย แต่เครื่องนี้อยู่ในระดับใหม่ทั้งหมดเป็นสุดยอดวิศวกรรมทหารปี สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานพลังทำลายล้าง การเคลื่อนที่และเกราะป้องกันการปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวก็สร้างความหวาดกลัวและบังคับให้ศัตรูปรับกลยุทธ์ เห็นภาพรวมทั้งหมดปืนใหญ่ยักษ์ เกราะหนา ล้อสายพาน สนามรบพังพินาศและปืนเล็กรอบๆ จะรู้เลยว่านี่คือการเปลี่ยนคอนเซปต์สงครามไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นวิศวกรรมทหารล้ำสมัยที่รวมเทคโนโลยีและพลังทำลายสูงสุด ราคาก็สะท้อนถึงนวัตกรรมและความสามารถนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นถ้าคุณประทับใจเครื่องจักรสงครามสุดล้ำปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตาม Gear Hub เปิดแจ้งเตือนและติดตามข่าวสารอาวุธและเทคโนโลยีล้ำสมัย ทุกคลิปให้ข้อมูลละเอียด วิเคราะห์ชัดเจน และภาพที่หาดูไม่ได้จากที่ไหน นี่คือ Gear Hub นำเสนออาวุธยักษ์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนสนามรบด้วยพลังทำลายล้างสุดมหาศาล Click Back Title เครื่องจักรสงครามปี สองพันยี่สิบห้า ยิ่งใหญ่กว่ารถถังทุกชนิด ปืนใหญ่ยักษ์ทำลายทุกอย่างบนสนามรบ ปี สองพันยี่สิบห้า อาวุธล้ำยุคที่เปลี่ยนสงคราม ยักษ์เกราะปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้รถถังอื่นหายไป อาวุธทรงพลังที่สุดในโลก อยู่ตรงนี้แล้ว Description สำรวจเครื่องจักรสงครามล้ำยุคปี สองพันยี่สิบห้า ปืนใหญ่ยักษ์ เกราะหนา เทคโนโลยีสุดล้ำดูว่ามันครองสนามรบอย่างไรและราคาน่าตกใจแค่ไหน แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องจักรสงครามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธล้ำยุคเครื่องหมายสี่เหลี่ยม gearhub เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปืนใหญ่ยักษ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถถัง สองพันยี่สิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนวัตกรรมทหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนาคตสงคราม ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นพร้อมภาพประกอบหรือ ซี จี ให้เห็นปืนใหญ่ยักษ์และสนามรบสำหรับใช้ในวิดีโอได้เลยจะทำให้คลิปน่าสนใจและสมจริงมากขึ้น คุณอยากให้ผมทำภาพประกอบด้วยไหม แน่นอน นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบซาบันโจบของสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามสุดล้ำปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมปืนใหญ่ขนาดยักษ์ตามคำขอทั้งหมดของคุณรวมฮุก สามสิบ วินาทีและสไตล์ gearhub ฮุก สามสิบ วินาที ลองจินตนาการถึงอาวุธทำลายล้างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เครื่องจักรยักษ์บนสนามรบที่ทำให้ปืนใหญ่ธรรมดาเล็กจนแทบไม่สำคัญ เรากำลังพูดถึงเครื่องจักรสงครามปี สองพันยี่สิบห้า ที่เปลี่ยนคอนเซปต์ความรุนแรงไปตลอดกาลด้วยปืนใหญ่ยักษ์ เกราะหนาและดีไซน์ที่สร้างความเคารพและหวาดกลัวอยู่ทุกก้าว ติดตามกับเราที่ Gear Hub แล้วคุณจะได้รู้ทุกซอกทุกมุมของสัตว์ร้ายโลหะนี้ ทั้งพลังทำลายความล้ำสมัยและราคาที่น่าตกใจ สวัสดีครับเพื่อนๆของ Gear Hub วันนี้เราจะพาไปสำรวจหนึ่งในการสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ในโลกของเครื่องจักรสงครามนั่นคือเครื่องจักรยักษ์ที่ติดปืนใหญ่ขนาดมหึมาอยู่ด้านหน้า ใหญ่จนปืนใหญ่ปกติรอบๆดูเล็กและอ่อนแอเหมือนไม่มีค่า เริ่มจากจุดเด่นของเครื่องนี้คือปืนใหญ่หลัก มันไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยักษ์จริงๆ ท่อโลหะหนาแข็งแรงหลายเมตรพร้อมเกราะเสริมและไฟสีแดงสว่างที่ด้านหน้า เป็นเหมือนสัญญาณเตือนความตายต่อศัตรูทุกคน พื้นผิวปืนมีรอยขีดข่วนรอยเชื่อมและร่องรอยสงครามที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อโชว์ แต่สร้างมาเพื่อการรบจริง ตัวเครื่องเคลื่อนที่ด้วยล้อสายพานแบบรถถังขนาดมหึมาสามารถเคลื่อนผ่านภูมิประเทศยากลำบากและทนต่อการโจมตีโดยตรง เกราะโลหะหนาเสริมด้วยแผ่นเหล็กและน็อตใหญ่ทุกชิ้น ช่วยให้เครื่องรอดจากการยิงระเบิด และความเสียหายจากมิสไซล์ได้ทุกสภาพสนามรบ ถ้าอยากเห็นขนาดแท้จริงลองวางปืนใหญ่ธรรมดา